ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับผม มองยืนนี่นี่บ่มีฝนจักแย่ครับผม <laughs> มาทางฝนมีฝนครับผมเงือดไหล ห่างกันอยู่บ่ถึง ยี่สิบเมตรนะครับผมเมืองฝนครับผม <laughs> เอาบรรยากาศฝนตกบ่ทั่วฟ้าอยู่ในเขตแดนเดียวกันนะครับเนาะ นี่ครับผมมองผมยืนนี่นี่บ่มีฝนนะครับผม ถึงฝนจะตก ถึงฟ้าจะร้องพี่ก็ยังหน้าน้องไม่น่าใจดำใจดำ หากเธอนี้ก็ให้เธอพงขัดน้อง เมื่อมองเมื่อเมื่อฝนพรำ หากฝนทั้งปี ที่ประจำยามฝนพรำพี่ก็ยังเห็นหน้าเธอ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับผม ชมบรรยากาศเหมือนกันนะครับผมฝนตกกำลังสิเอาโตคอต่อลงพร้อมครับผม นะครับผมยกขึ้นมานะครับนะแล้วก็ลงไปครับ เอาลงไปไว้เอาลงไปต่อกันไว้นะครับเนาะแยกเบิดแล้วครับถอยแยกกลับขึ้น ต้องเอาตัวนี้ลงไปต่อนะครับเนาะชมบรรยากาศไปนำกันครับผม นะครับเนาะ บรรยากาศยามค่ำคืนก็ยังเห็นงานอยู่นะครับเนาะผม สิแล้วครับผมชีวิตเมืองนอก <laughs> ชีวิตคนทำงาน พามามาเบิ่งนะครับเนาะผมแล้วก็เฮ็ดที่นี่พร้อมนะครับผมพาเบิ่งพาดูนะครับเนาะ เฮ็ดที่นี่พร้อมเรียบร้อย <laughs> เบ็ดเสร็จครับผม เบิ่งฝนตกเนาะครับเนาะ ทั้งฝนสิบ่มีฝนเนาะครับเนาะอาจสิมีก็บ่หลายครับผมนี่ครับผมห่างกันแค่นี้แหละครับผม <laughs> นี่ครับทางนี้สิบ่มีเออทางพี่สิตกครับเนาะ นี่ครับผมฝนหน่อยว่าบ่แม่นบ่แม่นอ่าเป็นสากเด้อครับเด้อ บ่แม่นเฮ็ดเอาครับฝนตกอีหลีครับนี่ทางนี้ แต่ว่าทางพี่สิบ่มีนะครับเนาะ นี่เขต เขตอ่าใส่เบเตเบเลียไว้นี่สิบ่มีนะครับผมไปทางพุ่นสิบ่มีฝนนะครับผม นะครับเนาะ ตามมาทางนี้สิมีฝนสังเกตเบิ่งนะครับเด้อ มีฝนตกนะครับเนาะนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศครับผมตอนกลางคืนครับผม